อุทาหรณ์ พ่อแม่วัย 16 ให้น้ำลูกก่อนนอนแล้วหลับไปย่ากลับจากกรีดยางพบหลานสำลักนมดับ วันนี้ 30 กันยายน 2567 ร้อยตำรวจโทภูริพัฒน์ เมฆสุวรรณร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีเด็กทารกเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักกลางสวนยางพาราในต.ท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดรุดไปตรวจสอบมาถึงที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นทารกเพศหญิงอายุ1 เดือน 7 วันอยู่ในสภาพน้ำนมเลอะเต็มหน้าไหลออกมาจากปากและจมูกโดยมีนายเอ นามสมมุติ อายุ 16 ปีและนางสาวบี นามสมมุติ อายุ 15 ปีพ่อและแม่ของเด็กหญิงยืนให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่อยู่แพทย์เวรชันสูตรไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย สอบถามนายเอบอกว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ให้นมลูก1 ขวด แบบมีจุกหลังให้เสร็จก็เอาขวดนมออกและพากันนอนหลับจนเวลา 2 นาฬิกาแม่ของตนกลับมาบ้านเห็นว่าหลานนิ่งไปเลยปลุกตนและแฟนมาดูพบว่าลูกสาวได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยที่มีน้ำนมไหลออกมาจากปากและจมูกตนอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีลูกเล็กให้ดูแลเขาให้ดีๆอย่าให้คลาดสายตาเพราะเพียงเวลาแค่ไม่นานที่เราไม่ได้ดูลูกอาจจะทำให้เราเสียลูกไปตลอดกาลก็ได้ด้านย่าของเด็กหญิงบอกว่าตนกลับมาจากกรีดยางพาราเวลา 2 นาฬิกาได้เดินเข้าไปดูหลานตามปกติแต่เห็นว่าหลานนิ่งไปตัวเย็นและออกสีเหลืองแล้วจึงปลุกลูกชายก่อนจะโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้านดังกล่าวเบื้องต้นร้อยตำรวจโทภูริพัฒน์ เมฆสุวรรณร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนจะมอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปส่วนที่วัดเขาตาโปนต่อท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ทราบว่าครอบครัวของเด็กหญิงไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจัดงานศพจึงให้ทางวัดประกอบพิธีทางสงฆ์และฌาปนกิจในวันนี้เลยสัปเหร่อของวัดเปิดเผยว่าทางครอบครัวให้ทำพิธีฌาปนกิจให้เสร็จในวันนี้เพราะไม่มีเงินและเป็นความเชื่อของครอบครัวซึ่งจากที่พ่อแม่ของเด็กหญิงเล่าบอกว่าเด็กหญิงนอนสำลักน้ำนมทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตดังกล่าว